สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ หากเพื่อนๆเป็นคนที่ชื่นชอบเกมแนวบริหารจัดการเมืองนะคะ หรือว่าเป็นเกมแนวสร้างเมือง ต้องมารับชมในคลิปนี้เลย เพราะเป็นแนวบริหารจัดการเมืองนะคะ ที่ระบบโคตรดี แล้วก็แนะนำให้เล่นในปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยนะคะ และในวันนี้ก็มีหลากหลายสไตล์มาให้เพื่อนๆได้เลือกเยอะแยะเลยนะ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาตัวคลิปกันนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มาอยู่ด้วยกันไปให้ถึง ห้าหมื่น subscribe กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาได้รับรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go เริ่มต้นกันด้วยที่อันดับแรกนะคะ ชื่อว่า Steam City เกมนี้นะคะจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่จะมาในสไตล์ย้อนยุคนะคะ ซึ่งเริ่มต้นมาก็จะมีพื้นที่ว่างเปล่าให้เราได้ทำการสร้างได้เลยนะ เพื่อนๆต้องเริ่มขุดทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ผลิตวัสดุที่จำเป็นในโรงงาน ในฐานะนายกเทศมนตรีนะคะ เพื่อนๆต้องตัดสินใจว่าทรัพยากรใดที่ขายในตลาด และทรัพยากรใดที่จะส่งไปยังเมืองอื่น เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเมืองของเรานั่นเองนะ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีโหมดออนไลน์ให้เล่นกับเพื่อนได้นะคะ หรือว่าแชทกับเพื่อนต่างเมืองได้ หรือจะร่วมพันธมิตรนะคะ หรือว่าแลกเปลี่ยนทรัพยากรกันก็ทำได้เช่นกันนะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ อันดับสอง Elvenar เกมนี้ก็เป็นเกมวางแผนนะคะ ที่เราต้องสร้างโลกแห่งจินตนาการ โดยก็จะเต็มไปด้วยพวกเอลฟ์นะคะ นางฟ้า มังกร และก็พวกกอบลิน หน้าที่ของเพื่อนๆนะคะ ก็คือต้องดูแลอาณาจักร แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ เพื่อช่วยให้อาณาจักรเติบโตและก็รุ่งเรือง ในเกมนี้นะคะ เราต้องเพิ่มจำนวนและก็ขนาดของอาคาร หรือว่าจะสร้างได้ตามใจชอบเพิ่มความจุของตลาด และตัวเกมก็ยังสามารถยึดครองจังหวัดใกล้เคียงนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าประชากรที่เพิ่มขึ้นของเราได้รับการดูแลอย่างดี ส่วนรูปแบบการเล่นอื่นๆนะคะ จะเหมือนกับเกมแนวสร้างเมืองทั่วๆไปนะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสร้างอาณาจักรนะคะ ในโลกแฟนตาซี ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันนะคะ ต่อกันที่ติดกับอันดับสามนะคะ ที่มีชื่อว่า Forge of Empires เป็นหนึ่งตัวเกมแนวสร้างเมืองที่แอดมินแนะนำมากๆเลยนะคะ ก็ในเกมนี้จะให้เพื่อนๆได้ร่วมการเดินทางสวรรค์ในการสร้างอาณาจักรผ่านช่วงยุคสมัยต่างๆ ตั้งแต่อดีตไปจนถึงอนาคตด้วยกัน ซึ่งผู้เล่นนะคะจะมีหน้าที่ในการปกครองเมือง ขยายอาณาจักรทำสงครามกับอาณาจักรอื่นทั้งของผู้เล่นคนอื่น แล้วก็ในคอมนะคะ ค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆ สร้างประวัติศาสตร์ของตัวเองผ่านช่วงยุคสมัยต่างๆนะ ก็จะมีให้เพื่อนๆได้ทำไร่ทำสวนเพื่อสร้างผลผลิต การนำผลผลิตมาผลิตสินค้า การแลกเปลี่ยนสินค้านะคะกับอาณาจักรเพื่อนบ้านก็ทำได้เช่นกัน บอกเลยว่าน่าสนใจและก็แนะนำมากๆอีกหนึ่งตัวเกมนะคะ ลองดาวน์โหลดไปเล่นเพลินๆกันได้ค่ะ แล้วหากเราพูดถึงเกมแนวสร้างเมืองสร้างอาณาจักรนะคะขาดเกมนี้ไปไม่ได้เลยกับเกม SimCity นะคะ ถือว่าเป็นเกมสร้างเมืองที่โด่งดังและก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะคะ แน่นอนว่าตัวเกมจะให้เรารับบทเป็นนายกเทศมนตรีที่ต้องคอยบริหารเมือง และก็เริ่มจากเมืองเล็กก้าวไปสู่มหานครที่ยิ่งใหญ่ โดยเราต้องทำการจัดสรรพื้นที่สำหรับการอยู่อาศัยของประชากร ก็จะมีการวางสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ เพื่อให้ประชากรนั้นมีความสุข ซึ่งในส่วนของการสร้างบ้านและก็อัปเกรดบ้านนั้น ก็จำเป็นต้องใช้วัสดุในการก่อสร้างต่างๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาได้จากการสร้างโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อผลิตวัสดุในการก่อสร้าง ซึ่งต้องใช้เวลาในการผลิตด้วยนะคะ แต่หากเราเล่นไปเรื่อยก็สามารถปลดล็อกสิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะ แล้วก็ระบบต่างๆได้นะ บอกเลยว่าเล่นเพลินเล่นมันกันสุดๆค่ะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ
And I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
ตัวเกมอันดับ ห้า ชื่อว่า The Old Town เกมนี้เป็นเกมจำลองการสร้างเมืองที่ให้อิสระกับผู้เล่นได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ไปกับการออกแบบและก็วางผังเมืองนะคะ ก็จะมีตั้งแต่การกำหนดเขตพื้นที่ต่างๆ การสร้างถนนสะพาน ระบบคมนาคม และก็ระบบสาธารณูปโภคนะคะ และเราต้องคอยบริหารดูแลสภาพภายในเมือง ให้มีความสมดุล ดูแลความเป็นอยู่และก็คอยตอบสนองความต้องการของชาวเมือง ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวสร้างเมืองที่ละเอียดนะคะ ต้องตัวเกมนี้เลย บอกเลยว่าภายในตัวเกมนะคะ มีความละเอียดที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ไม่ใช่เพียงแค่เราวางสิ่งก่อสร้างต่างๆลงไปแล้วจบนะ แต่สิ่งต่างๆภายในเกมนะคะล้วนแต่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็พวกความพึงพอใจของชาวเมืองกันอีกด้วยค่ะ กราฟิกในตัวเกมนี้นะคะแอดมินชอบมากๆ เพื่อนคนไหนที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ เกมที่ หก Designer City เกมนี้เป็นเกมจำลองการสร้างเมืองในรูปแบบเดียวกับเกม SimCity นะคะ ที่เพื่อสามารถออกแบบเมืองของเราได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย งานที่เราต้องทำก็คือสร้างพวกถนนและก็บ้าน จัดหาบริหารสาธารณะ เครือข่ายพลังงาน การจ้างงานเป็นต้นค่ะ แน่นอนว่าตัวเกมก็จะมีอิสระให้เพื่อนๆได้สร้างเมืองได้ตามที่ต้องการเลย โดยก็ไม่มีข้อจำกัดใดๆนะคะ รับรองว่าอิสระเสรีจริงๆ การทำเช่นนั้นนะคะ แน่นอนว่าเพื่อนๆต้องมีเงิน และการที่จะได้เงินมานั้นก็ต้องจัดให้มีประชากรที่ทำงานด้วย ก็เหมือนที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่ารูปแบบเกมก็จะคล้ายกับ SimCity บอกเลยว่าเล่นง่ายเล่นเพลินมากๆค่ะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นติดมือถือกันนะ ต่อกันกับอันดับ เจ็ด ชื่อว่า Empire City เกมนี้เป็นเกมสร้างเมืองในยุคสมัยจริงนะคะ ที่มีองค์ประกอบของ อาร์ พี จี ด้วย และตัวเกมก็ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมโบราณ และก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะคะ รูปแบบการเล่นก็จะมีความคล้ายคลึงกันเลยนะคะ ที่เพื่อนๆจะได้ทำการสร้างเมือง และก็รับทรัพยากรผ่านวิธีต่างๆ สร้างประติมากรรม และก็อนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่เพื่อเพิ่มชื่อเสียงนะคะ หรือสร้างยังไงก็ได้ให้ดึงดูดประชากรนะคะ มาอยู่ในเมืองเรามากขึ้น เข้าร่วมดินแดนใหม่ๆแล้วก็พัฒนาพวกเขา และนอกจากนี้ยังพัฒนาความสัมพันธ์การค้ากับประเทศคนอื่นได้ด้วย ซึ่งใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะคะ อันดับ แปด Pixel Civilization ในตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองในสไตล์ Idle อาร์ พี จี นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับกราฟิกพิกเซลสดใสสวยงาม ซึ่งจะให้เราได้สร้างอารยธรรมกันตั้งแต่ยุคหิน และค่อยพัฒนาเมืองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ จนถึงยุคอวกาศกันเลย นอกจากการสร้างแหล่งงานที่สำคัญให้กับประชากรในประเทศแล้ว เราก็ยังต้องสร้างสิ่งมหัศจรรย์ เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาอยู่ในเมืองเรามากขึ้น แถมก็ยังสามารถสร้างความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆ ก็จะยิ่งให้เราสามารถพัฒนาเมืองได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ ก็ห้ามพลาดลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ
Coisas, né? Beleza? Deixa eu pegar aqui. Construir um edifício de reunião. Então vamos construir. Digitar.
เกมที่ เก้า Merge Dreamland จะเป็นเกมมือถือสร้างอาณาจักรมนต์เสน่ห์นะคะ แล้วก็การผจญภัย ให้เพื่อนๆได้ทำการสำรวจเกาะลึกลับ และดื่มด่ำไปกับเรื่องราวขณะเดินทางเข้าป่า เพื่อนๆสามารถรวบรวมไอเทมนะคะที่เหมือนกัน สาม ชิ้น แล้วก็สร้างไอเทมระดับสูงขึ้น ปลดล็อกทรัพยากรเพื่อสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆ ขณะที่ก็ต้องออกสำรวจนะคะ แล้วก็ค้นพบความลับมากมาย สร้างและตกแต่งดินแดนในฝัน ให้กลายเป็นโลกมหัศจรรย์ของเราได้ ตัวเกมก็มาพร้อมด้วยกราฟิกน่ารักสดใสนะคะ ที่บอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆ และก็เล่นเพลินนะ เพื่อนๆต้องมีติดมือถือกันไว้ค่ะ อันดับที่ สิบ ของเรานะคะ ชื่อว่า Super City Tycoon แต่เกมนี้เราจะได้สัมผัสประสบการณ์สุดยอดแห่งการสร้างเมือง ปลดปล่อยจินตนาการในการสร้างเมืองในฝันให้เป็นจริง สร้างเมืองที่ไม่เหมือนใครนะคะ มาพร้อมด้วยแผนที่ขนาดมหึมา ที่สร้างอาคารได้มากกว่า สองร้อย แบบ หน้าที่ของเพื่อนๆก็คือบริหารจัดการเมืองให้เติบโตอย่างยั่งยืน ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างใกล้ชิด ไม่พลาดที่จะมีในโหมดของการแข่งขันกับเพื่อนคนอื่นจากทั่วโลกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปเล่นกับเพื่อนนะคะ หรือว่าไปเยี่ยมเมืองเพื่อนๆได้ค่ะ ใครสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ เป็นอย่างไรคะกับเกมสร้างเมืองบริหารจัดการเมืองที่แอดมินเอามาฝากกันในคลิปวันนี้ ทั้ง สิบ อันดับก็น่าเล่นมากเลยใช่ไหมก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะ แล้วเพื่อนๆคนไหนอยากให้แอดมินแนะนำเกมแนวไหนสไตล์ไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไปหาข้อมูลแล้วก็มานำเสนอให้ได้ชมกันนั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ